เรื่องเล่าวันนี้กล่าวถึงสตรีนางหนึ่งผู้เลอโฉม ครั้งหนึ่งเธอรู้จักในนามฟรานซิส เป็นลูกสาวสุดที่รักของราชาชาอะ เธอเกิดมาพร้อมความงดงามและเสน่ห์ที่มิอาจต้านทาน เธอตกเป็นที่หมายปองของเหล่าบรรดาขุนนางและราชวงศ์มากมาย ในที่สุด เธอก็ได้รับการมั่นหมายกับเจ้าชายจากประเทศข้างเคียง แต่ด้วยความลุ่มหลง ฟรานซิสได้เจอกับหนุ่มรูปงามนามว่าแกตอง และนั่นก็นำไปสู่สงครามระหว่างสองประเทศ สิ่งนั้นทำให้ราชาชาผู้เป็นบิดาเสียพระทัยเป็นอย่างมาก ยิ่งมารับรู้ว่าลูกสาวสุดที่รักหนีตามไปกับผู้ชายคนหนึ่ง ราชาชาอาจได้สำแดงโทสะ เขาทำสิ่งชั่วร้ายมากมาย บ้านเมืองเหมือนลุกเป็นไฟ และหายนะก็ย่ามกลายมาสู่อาณาจักรนั้น ทั้งสองคนร่อนเร่มาเรื่อยๆ และพวกเขาก็ได้มาถึงเมืองแปลกๆเมืองหนึ่ง วันแล้ววันเล่า แกตตองเริ่มเบื่อหน่ายฟรานซิส แล้วก็ได้ตกหลุมรักครั้งใหม่กับสตรีที่มีนามว่าเบลล่า เล่ากับตื่นจากภวังค์ ฟรานซิสถูกทิ้งให้อยู่ภายใต้ความสิ้นหวัง เครียดแค้น เธอพยายามหาคำตอบว่าทำไมเขาจึงทิ้งเธอไป และสิ่งที่เธอได้คิดก็คือ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเธอไม่ใช่สตรีที่งดงามที่สุด แม้เธอเคยจะคิดกลับไปหาพ่อของเธอ แต่ดูเหมือนว่าจากโทสะที่พ่อของเธอได้สำแดงไปกับอาณาจักรนั้น มันช่างมากเหลือเกิน อนาคตของเธออาจจะดับวูบ เธอจึงเลือกที่จะเดินไปตามถนนอย่างไร้เป้าหมาย โดยที่ไม่รู้เลยว่าอีกไม่นาน กระจกเพียงบานเดียว จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล คืนนั้นมันเป็นคืนที่หนาวเหน็บ ฟรานซิสพยายามใช้ชีวิตของเธออย่างปกติ เธอได้ต้องตากับกระจกสีทองแดง ที่ซุกอยู่ในกระเป๋าของชายคนหนึ่ง มันคือกระจกเวทมนต์ที่ถูกขโมยมาจากดินแดนแห่งทราย ลือกันว่ามันถูกขโมยมาโดยกลุ่มโจร 40 คน ในสายตาคนอื่นมันอาจเป็นเพียงกระจกทองแดงทั่วไป แต่สำหรับฟรานซิส มันพูดกับเธอด้วยเสียงกระซิบ และสัญญาที่จะให้พลังมานา อันมหาศาลให้กับเธอผู้เป็นนาย โดยมีข้อแลกเปลี่ยนอันเล็กน้อยนั่นก็คือ ดวงวิญญาณของเธอ ฟรานซิสผู้ไม่มีทางเลือก เธอรู้สึกจนตรอก เธอจึงรู้สึกยินดีกับข้อแลกเปลี่ยนนั้น เพราะตัวนางเองก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ไปซะนอกจากความแค้น เมื่อได้มานาเวทมนต์อันมหาศาล เธอเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่ต่างออกไป ภายใต้การช่วยเหลือของกระจก เสน่ห์ การล่อลวง ช่วงชิงชื่อเสียง และฐานะ ไม่นานนัก นางก็กลายเป็นเศรษฐีนีผู้ร่ำรวย มีทั้งที่ดิน คนใช้ แต่นั่นไม่ได้สนองต่อความพยายามของเธอเลยแม้แต่น้อย เพื่อที่จะเป็นราชินีปกครองทั้งดินแดน วันหนึ่ง เธอก็ทำสำเร็จ เธอล่อลวงราชาของอาณาจักรหนึ่ง ผู้มีลูกสาวชื่อว่ายูริ เพียงปกครองดินแดนไม่นาน ผู้คนก็เริ่มกล่าวขานนามของเธอใหม่ ในนาม Dark Queen แม้ว่าความทะเยอทะยานดูเหมือนจะสำเร็จไปทีละอย่าง แต่ความเครียดแค้นที่มีต่ออดีตคนรักอย่างแกตตองนั้น ไม่เคยดับมอดไปเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่จะแก้แค้นแกตตองได้ ก็คือการเป็นสตรีที่งดงามที่สุด วันแล้ววันเล่า นางเฝ้าถามกระจก แล้ววันหนึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ ยูริ สตรีผู้ได้รับคำอวยพรแห่งเหมัน ผู้นั้นคือสตรีที่งดงามที่สุด สิ้นเสียงของกระจก ความเครียดแค้นก็พลุ่งพล่าน ทำไม ผู้งดงามที่สุดจึงเป็นลูกเลี้ยงของเธอ ระหว่างครุ่นคิด ความเงียบทำให้นางมือลอย นางได้มองออกไปยังหน้าต่าง และวินาทีนั้นความคิดอันมุ่งร้ายก็ผุดขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่ง เพียงให้ได้สิ่งที่เธอปรารถนา ไม่นานนัก ฟรานซิสได้ใช้มนตราของกระจกในการสร้างร่างโคลนขึ้นมา ร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากกระจกนั้น ดูเผินๆอาจจะเหมือนหญิงชราทั่วไป แต่จริงๆแล้วตัวนางเปี่ยมไปด้วยความคิดมุ่งร้ายอย่างร้ายกาจ ร่างโคลนพยายามจะใช้แอปเปิลอาบยาพิษเพื่อสังหารยูริ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ร่างหลักได้กลายเป็นสตรีที่งดงามเหนือกว่าสตรีใดๆ และแม้ว่าจะเป็นร่างโคลน แต่ก็ดูเหมือนว่า นางเองก็จะมีความคิดที่เป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน แม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยจิตที่มุ่งร้ายก็ตาม ในขณะที่กำลังตามหายูริ ตัวนางเองก็ไม่เข้าใจ ทำไมยูริถึงมีชีวิตรอดมาได้ เพราะว่าป่าแห่งความมืดนี้เปรียบเสมือนเขาวงกต ทางเดินของมันช่างวกวน ตัวนางเองก็ยังต้องทำสัญลักษณ์ไว้กันหลงทาง แม้จะเป็นหญิงชราที่ดูไร้พิษสง แต่ดูเหมือนว่าสัตว์น้อยใหญ่ในป่าจะไม่คิดอย่างนั้น พวกมันสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายที่แผ่ซ่านออกมาจากหญิงชราผู้นี้ ซึ่งในป่านี้ก็มีสิงโตเป็นเจ้าป่า และแม้จะเป็นอย่างนั้นแต่ดูเหมือนว่าสัตว์ต่างๆในป่าจะค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียว พอนางแม่มดทำสัญลักษณ์ไว้ พวกมันก็จะคอยตามลบ กลบร่องรอย ส่งผลให้ตัวแม่มดเองก็เดินวนเป็นวงกลมอยู่ในป่า ไม่เอาแอปเปิลไปให้สักที และในที่สุดนางก็จับได้ นางหลอกล่อหนูที่อยู่แถวนั้นให้ทานแอปเปิล เมื่อเจ้าหนูตกหลุมพราง มันก็กลายเป็นทาสอันซื่อสัตย์ที่พร้อมจะนำทางเธอไปหายูริ เมื่อมาถึงบ้าน นางไม่เห็นว่ายูริอยู่ที่นั่น มันเป็นเพียงบ้านเปล่าๆ ด้วยความโมโหและคิดว่า หรือว่าเจ้าหนูนี่อาจจะทรยศเธอ นางจึงวางยาพิษให้กับเจ้าหนูตัวนั้นสู่ความตาย ในขณะที่กำลังจะไปหายูริที่อื่น ยูริก็ดันกลับมาพอดี ยูริก็ต้อนรับหญิงชราเป็นอย่างดี และเช่นเดิมเมื่อนางแม่มดได้เสแสร้งเอาแอปเปิลให้กับยูริ เพียงคำเดียวที่ยูริกัดมัน นางแม่มดก็ยิ้มกริ่นไปด้วยความยินดี และเรื่องราวของฟรานซิสกับ Wicked Hack ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ Wicked Hack เนี่ยเรียกได้เลยว่าตัวเนื้อเรื่องเพิ่งมาเมื่อ patch ที่แล้วนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นเกม แล้วก็ขอขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนช่องของเรามี 2 ช่องทางเช่นเดิมก็คือ Paypal แล้วก็ธนาคารกสิกรนั่นเองครับ สุดท้ายวันนี้ช่อง Nagashima ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ